สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงเคล็ดลับการใช้ยันต์พลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขนะคะ ซึ่งในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขของเราทุกใบค่ะ เราได้ลงยันต์พลังตัวเลขชุด 4289 ไว้ที่กระเป๋าสตางค์ทั้งใบสั้นและก็ใบยาวเลยนะคะ ซึ่งความหมายของชุดคู่เลข 4289 จะมีความหมายในเรื่องของเสน่ห์เมตตาวาจาทำให้เกิดทรัพย์นะคะ แล้วก็ 28 เป็นชุดคู่เลขในเรื่องของเงินก้อนใหญ่อำนาจบารมี จะมีเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่เข้ามาในกระเป๋าสตางค์โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือสนับสนุน ซึ่ง 89 เป็นชุดคู่เลขมงคลค่ะ เป็นชุดคู่เลขของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้มีการเงินเข้ามา ช่วยให้ค้าขายดีนะคะ แล้วก็จะมีชุดคู่เลข 6395 ซึ่งชุดคู่เลข 6395 นี้ 63 จะมีผลในเรื่องของเสน่ห์เมตตา แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ มีโอกาส มีช่องทางทางด้านการเงินเข้ามา เลข 39 จะเป็นชุดคู่เลขโชคแห่งชัยชนะนะคะ เมื่อนำชุดคู่เลข 639 มาประกบกัน จะส่งผลให้มีโชค มีลาภ มีโอกาส มีช่องทางทางด้านการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆนะคะ เมื่อนำเลข 9 มาประกบเลข 6395 จะส่งเสริมสนับสนุนให้มีโชคลาภ มีโอกาส มีช่องทางทางด้านการเงินเข้ามาแบบฟลุกๆ โดยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยสนับสนุนช่วยเหลือ ซึ่งวิธีการใช้ยันต์พลังตัวเลขชุด 4289 และ 6395 ให้ได้ผลดีนะคะ ก็ด้วยการอุทิศบุญค่ะ ด้วยการตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วระลึกถึงคุณงามความดีของคุณที่เคยได้กระทำมา แล้วทำการอุทิศบุญค่ะ ให้กับเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาตัวคุณ รวมถึงครูบาอาจารย์เจ้าของวิชาศาสตร์แห่งตัวเลขด้วยนะคะ ว่า เมื่อคุณอุทิศบุญแล้วนะคะ ขอเลยค่ะ ขอในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นของการค้าขายเสน่ห์เมตตา เรียกเงินเรียกทรัพย์เข้ากระเป๋าสตางค์นะคะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล แต่ว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลนี้ จะขึ้นอยู่กับฐานบุญของคุณด้วยนะคะ โชคลาภจากการติดต่อประสานงาน โชคลาภในเรื่องของการเงิน การค้าขายนะคะ ซึ่งชุดคู่เลข2ชุดนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ มีหลายท่านนำชุดคู่เลขนี้แล้วไปใช้ได้ผลดีนำประสบการณ์ต่างๆมารีวิวที่ช่อง YouTube มากเหลือเกินนะคะ คุณสามารถจะเข้าไปดูได้นะคะว่าชุดคู่เลข 4289 และ 6395 นี่เขาใช้ในเรื่องของอะไรบ้างได้ผลดีนะคะ ซึ่งหากคร่าวๆก็จะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเงินจากการค้าขาย การติดต่อประสานงาน และเรื่องของความรักนะคะ ค่ะนี่คือเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ชุดคู่เลข 4289 6395 ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขค่ะ